อเมริกาพยายามล่อเวียดนามด้วยข้อเสนอภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความซับซ้อนทางการเมือง และเศรษฐกิจที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณพร้อมที่จะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดหรือยัง ในช่วงการเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยโครงร่างเบื้องต้นของข้อตกลงทางการค้ากับเวียดนาม ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นในอีกเพียงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ตามรายงานจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กสิ่งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐประกาศมาตรการเก็บภาษีนำเข้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับเวียดนามในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ภาษีดังกล่าวสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนอื่นๆ และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้าม มันเป็นการปรับทิศทางอย่างฉับพลันจากนโยบายก่อนหน้า ลองมาดูโครงร่างข้อตกลงนี้ให้ละเอียดยิ่งขึ้น เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่าย แม้คุณจะเป็นมือใหม่ ในโลกการค้าโลกก็ตามเราจะอธิบายแบบช้าๆ และเพิ่มตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ก่อนอื่นในส่วนของการยกเว้นภาษีนำเข้า สหรัฐเสนอให้เวียดนามเข้าถึงภาษีนำเข้าเป็นศูนย์สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เลือกสรรจากเวียดนามแม้ว่าจะยังไม่มีรายชื่อสินค้าเฉพาะเจาะจงแต่สิ่งนี้หมายความว่าเวียดนามอาจส่งออกสินค้าบางอย่างเข้าสหรัฐโดยไม่ต้องเสียภาษีใดๆเลยลองนึกภาพสินค้าเกษตรกรรมอย่างกาแฟหรือสินค้าอุตสาหกรรมเช่นเสื้อผ้าเวียดนามที่มีโอกาสเข้าตลาดสหรัฐได้ง่ายขึ้นนี่คือการเปิดประตูใหม่สำหรับการค้าแต่ก็มีเงื่อนไขที่ซ่อนอยู่และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจ เพราะเราไม่รู้ว่าสหรัฐจะตัดสินใจเลย อึกสินค้าใดบ้าง ต่อมาในด้านการเปิดตลาดเวียดนาม เวียดนามตกลงที่จะให้การเข้าถึงตลาดที่เป็นสิทธิพิเศษแก่สินค้าส่งออกทางอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมของสหรัฐเกือบทั้งหมด นั่นคือสินค้าเช่นข้าวโพดวัวหรือแม้แต่เครื่องจักรอุตสาหกรรมจากสหรัฐ จะได้รับอนุญาตให้เข้าตลาดเวียดนามได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนที่สมดุลในทางทฤษฎีแต่สำหรับคนรุ่นใหม่ที่สนใจเศรษฐกิจโลกมันอาจทำให้เราคิดถึงผลกระทบต่อตลาดในประเทศ จะเป็นโอกาสหรือภัยคุกคามสำหรับเกษตรกรเวียดนาม นอกจากนี้กรอบข้อตกลงยังครอบคลุมความร่วมมือในหลายประเด็นอื่นๆ โดยเวียดนามสัญญาว่าจะแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่น การยอมรับมาตรฐานรถยนต์ของสหรัฐ การผ่อนคลายกฎเกณฑ์ การนำเข้าอุปกรณ์การแพทย์และยาจากสหรัฐ และการปฏิบัติตามพันธกรณีด้านทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศ รวมถึงการสรุปข้อตกลงเกี่ยวกับการค้าบริการการลงทุนและการค้าดิจิทัลด้วยเพื่อให้เข้าใจง่ายลองเปรียบเทียบกับการซื้อขายออนไลน์ ถ้าเวียดนามเปิดตลาดให้บริการดิจิทัลจากสหรัฐเข้าถึงได้มากขึ้น ก็เหมือนกับการให้แพลตฟอร์มเช่น Amazon หรือ Google มีพื้นที่มาก ขึ้นในเวียดนามซึ่งอาจช่วยกระตุ้นนวัตกรรมแต่ก็อาจกดดันธุรกิจท้องถิ่นให้แข่งขันหนักขึ้น ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มกลายเป็นเรื่องโต้เถียง ข้อตกลงนี้เป็นการเปิดเผยแรกจากรัฐบาลทรัมป์หลังจากภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาแต่ยังมีจุดที่ไม่ชัดเจน โดยเฉพาะวิธีการที่สหรัฐจะพิจารณาว่าสินค้าใดถือเป็นสินค้าทางผ่าน หรือ Transshipment ซึ่งอาจถูกเก็บภาษีสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในข้อตกลงนี้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองไม่เห็น มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเวียดนามเพราะประเทศยังพึ่งพาจีน เป็นพันธมิตรทางการค้าหลัก และแหล่งวัตถุดิบสำคัญหากสหรัฐ ใช้กฎนี้อย่างเข้มงวดเวียดนามอาจต้องปรับกลยุทธ์การค้าของตัวเอง แต่เฮ้ยนี่เป็นกะ หาระปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐ หรือเป็นการกดดันเพื่อลดการพึ่งพาจีน คุณคิดว่ามันยุติธรรมหรือไม่ การประกาศครั้งนี้เกิดขึ้นระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนในมาเลเซียที่ทรัมป์ได้ลงนามข้อตกลงการค้ากับกัมพูชาและมาเลเซีย พร้อมทั้งกรอบข้อตกลงกับไทยด้วยและนี่คือจุดที่น่าสนใจ มันแสดงให้เห็นว่าสหรัฐกำลังสร้างเครือข่ายการค้าที่แข็งแกร่งในภูมิภาคนี้ ซึ่งอาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจในเอเชียแต่ก็ทำให้เราคิดถึงว่ามันเป็นการช่วยเหลือเพื่อนบ้านหรือเป็นการขยายอิทธิพลของอเมริกา ในแถลงการของรัฐบาลเวียดนามนายกรัฐมนตรีฝ่ามมิงจิงได้พบปะสั้นๆกับทรัมป์และเชิญเขาเยือนเวียดนามในนามของนายโตเลิมผู้นำสูงสุดของประเทศ ซึ่งบอกใบ้ว่าทั้งสองฝ่ายพร้อมเดินหน้าต่อแต่เฮ้ยนี่เป็นสัญญาณของมิตรภาพที่แท้จริงหรือเพียงกลยุทธ์ทางการเมือง โดยรวมแล้วข้อตกลงนี้ดูน่าสนใจแต่ก็เต็มไปด้วยประเด็นที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกแยกคุณคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเวียดนามในระยะยาวหรือไม่ หรือว่าสหรัฐกำลังใช้มันเพื่อต่อรองมากกว่าที่เห็น และถ้าคุณเป็นผู้นำเวียดนามคุณจะตกลงข้อเสนอนี้หรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เราต้องการเสียงจากทุกฝ่ายเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองที่หลากหลาย